สวัสดีค่ะ ช่อง Family Cherly วันนี้จะมากินแหนมหมูแหนมเนื้อนะคะ สูตรคุณยาย สูตรคุณยายทำกินเอง อันนี้แหนมหมู นี่จะรัด ยาง สีเหลือง ถ้าแหนมเนื้อ จะรัดยางสีแดง กินกับพริก กับกระเทียมสดๆ เดี๋ยวเราจะมากิน แหนมเนื้อก่อน เนี่ยวิธีห่อใบตองแหนมใบตองแหนมใบตอง เนื้อ อันนี้เนื้อนะคะ แกะออกก็จะมี พลาสติกอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเทออก อันนี้เพิ่งทำได้ไม่2 วัน ยังไม่เป็นดี เดี๋ยวเราจะกินกับพริก อันนี้กับ พริกกับ แหนมเนื้อ ถ้าเราเอาไว้หลายวันมันจะเปรี้ยว แต่นี่จะไม่เปรี้ยวมาก รสชาติมันจะอร่อยนัว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยใส่น้ำปลาหน่อย เข้ากัน เนื้อล้วนๆเนื้อต้องสด อันนี้มากินแหนม หมู แหนมเนื้อหมดไปแล้วแหนมหมู